คลิปนี้ถึงคิวของปราการหลังจอมแกร่งเลือดซามูไรแห่งทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย อูราวะ เรด ไดมอนด์ผู้ที่เคยผ่านการลงเล่นในเวทียุโรปมาบ้างแล้ว เราไปทำความรู้จักกับกองหลังรายนี้กันเลย เขาคนนั้นก็คือ Tomoaki Makino Tomoaki Makino เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสร อูราวะ เรด ไดมอนด์ Tomoaki Makino ชื่นชอบในการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ยังเด็ก และมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมในท้องถิ่นบ้านเกิดอย่างฮิโรชิมา อิโนกุชิมโยจิน เอฟ ซี ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี และเมื่ออายุได้ สิบสอง ปี เขาได้ไปอยู่กับทีมอะคาเดมี่ระดับเยาวชนของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา สโมสรชื่อดังประจำท้องถิ่นโดย Tomoaki Makino เรียกได้ว่าเป็นลูกหม้อของซานเฟรเซ่ที่ไต่เต้ามาตั้งแต่ระดับเยาวชนไล่มาทุกชุดจนได้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันหก ซึ่งณตอนนั้นโทโมอากิมีอายุได้เพียง สิบแปด ปี และในปี สองพันสิบเอ็ด เอฟ ซี โคโลน ทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน จัดการดึงตัวโทโมอากิไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ในเวลานั้น ลูคัส โพดอลสกี้ หัวหอกดาวดังทัพอินซีเล็กก็ค้าแข้งอยู่ในทีมนี้อีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการค้าแข้งของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ เพราะได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยมากๆ โดยลงเล่นทุกรายการให้กับโคโลนเพียง แปด นัดเท่านั้น ก่อนที่ในปี สองพันสิบสอง จะถูกปล่อยให้อูราวะ เรดไดมอนด์ยืมตัวไปใช้งาน ซึ่งเมื่อโทโมอากิ มากิโนะกลับมาค้าแข้งในเจลีกอีกครั้ง ถือได้ว่าเป็นการฉายหนังคนละม้วนเลยทีเดียว เขาได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง สามารถยึดตัวจริงของทัพปีศาจแดงเอเชียได้สำเร็จ และมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนาม ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงได้ หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ทำให้ในปี สองพันสิบสาม อูราวะ เรดจัดการดึงตัวเขามาร่วมทีมแบบถาวรทันที ซึ่งโทโมอากิก็ตอบแทนในความไว้วางใจได้อย่างยอดเยี่ยม โดยตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแบบถาวรในปี สองพันสิบสาม โทโมอากิก็อยู่กับทีมยาวมาจนถึงปัจจุบัน ลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด นัด ซัดไป สามสิบห้า ประตู พร้อมทั้งคว้าแชมป์กับทีมในอีกหลายรายการ ได้แก่ J-League คัพ สองพันสิบหก AFC Champions League สองพันสิบเจ็ด ซูรากะแบงค์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด และ เอ็มเพอเรอร์คัพ สองพันสิบแปด ในนามทีมชาติ โทโมอากิ มากิโนะติดทีมชาติญี่ปุ่นครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด ชุด ยู ยี่สิบ ลงโม่แข่งในศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี โดยในรายการนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด สาม นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู ในนัดที่พบกับสาธารณรัฐเช็ก และติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันเก้า และมีชื่อติดทีมไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย โดยลงเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ยิงได้ สี่ ประตูรวมทุกรายการ ปัจจุบันโทโมอากิ มากิโนะในวัย สามสิบสี่ ปี ในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด ยิงได้ สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ โดยทีมของเขามีคะแนนอยู่ในโซนหัวตาราง และศึกเจลีกฤดูกาลนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย จะสามารถจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สาม ได้หรือไม่ KARSAMKHA ฝากแฟนบอลของอูราวะ เรดเอาใจช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจและกด Subscribe KARSAMKHA เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย เอ็มพาย